ใน วันนี้เป็นวันเกิด วันที่เธอได้เกิด มาใช่ไหม ฉัน คงไม่มีอะไรมากมายนอกจากอวยพรให้เธอ อยากจะขอดาวจากฟ้าทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี ถ้าฉัน ขออะไรได้อย่าง ฉันขอเพียงสักอย่างจากเธอได้ไหม ใน วันที่ไม่มีฉันข้างกายดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ทุกดวงดารา ให้ช่วยนำพาให้เธอได้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี โลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนผันและตัวของฉัน ไม่อาจอยู่เคียงข้างเธออย่างนี้ฉันอยากจะขอเมื่อไม่มีฉัน ดูแลตัวเองให้ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ให้เจอแต่สิ่งที่ดี ยังมีเรื่องร้ายให้เธอเจอแต่สิ่งที่ดี อยากจะขอดาวจากฟ้า ว่าช่วยนำพาให้เธอ ได้เจอ แต่สิ่งที่ดี อย่ามีเรื่องร้าย ให้เธอโปรดจงโชคดี
สุขสวัสดิ์สุขสมัยคล้ายวันเกิด
สรรประเสริฐตามประสงค์สุขหรรษา
วันฤกษ์ดี 11 เยือน เดือนกุมภา
เกิดผู้นำความก้าวหน้าวิชาการ
รักลูกน้องพ้องเพื่อนเมตตาศิษย์
ครูนักคิด กิจพัฒนามหาศาล
สุขภาพดีมีสุขเอ้ย
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันนี้ก็ ขอให้อาจารย์เกรียงศักดิ์ประสบแต่ความสุขสมหวังตลอดไป พร้อมครอบครัวให้มีแต่ความรักความอบอุ่นยิ่งขึ้นสวัสดีครับ
ก็วันเกิดของป๋านะขอให้ป๋ามีความสุขพบแต่สิ่งดีๆนะครับที่ผ่านมาก็ขอให้ เป็นที่พึ่งของน้องๆทุกๆคนนะครับแล้วก็ให้ชีวิตการงานเจริญก้าวหน้านะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสวัสดีครับ
เกรียงศักดิ์มีความสุขมั่งมีสีสุขและก็อยู่กับพรรคพวกน้องๆเพื่อนๆนานๆตลอดไป
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เกรียงศักดิ์ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานค่ะ
เกิดครับป๋าตอม
มีความสุขมากๆค่ะสุขภาพแข็งแรง
Action
ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ขออวยพรนะคะให้อาจารย์มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็ร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆค่ะแล้วก็โชคดีตลอดปีตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้คุณมีความสุขนะครับขอให้คุณมีความสุข
วันเกิดปีนี้นะคะ ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ
สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้อาจารย์อร่อยอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ขอให้อาจารย์ รวยๆเฮงๆเจอสิ่งดีๆค่ะ
ขอให้อาจารย์อยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ บ๊ายบาย